Welcome to Foreign Language Department, Ubon Ratchathani Vocational College. S. Skills เรียนรู้ทักษะทางภาษา โดยตรงกับครูเจ้าของภาษา M. Measurable รองรับการประเมินมาตรฐาน การวัดระดับความสามารถทางด้านภาษา ตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ A. Achievable สำเร็จการศึกษาด้วยทักษะทางภาษาที่นำไปใช้ได้จริง R. Revolution รับประสบการณ์ทางภาษาแบบใหม่ Active Learning T. Technology เรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยและหลากหลาย รองรับ Thailand ห้าจุดศูนย์ ยินดีต้อนรับสู่แผนกวิชาภาษาต่างประเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ศูนย์กลางการเรียนรู้ที่เปิดโลกทัศน์สู่สากล ด้วยหลักสูตรที่ทันสมัย และบรรยากาศเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ บรรยากาศการเรียนที่นี่เต็มไปด้วยความสนุกและความกระตือรือร้น ครูใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมกลุ่ม บทสนทนา และสื่อการสอนที่ทันสมัย เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจภาษา และนำไปใช้ได้จริง ที่นี่เราเน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ฝึกฝนทักษะทางภาษาอย่างเต็มที่ ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนานและมีประสิทธิภาพ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะภาษาอย่างรอบด้าน ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาอื่น ๆ ที่เป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคต นอกจากการเรียนภาคทฤษฎี นักเรียนยังได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสาร ผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อป การแสดงบทบาทสมมุติ และการนำเสนองานเป็นภาษาต่างประเทศ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และทักษะที่จำเป็นในโลกการทำงาน นักศึกษาของเราได้มีโอกาสฝึกสนทนากับเจ้าของภาษาโดยตรง ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมพิเศษ คณาจารย์ของเรามีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการสอนภาษาต่างประเทศ พร้อมส่งเสริมให้นักศึกษาพัฒนาทักษะการสื่อสารในชีวิตจริง และเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานในอนาคต
All-based Activities แผนกวิชาภาษาต่างประเทศจัดกิจกรรมทางภาษาที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส วันฮาโลวีน วันตรุษจีน English Camp และค่ายภาษาอื่น ๆ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการสื่อสาร ฝึกการทำงานเป็นทีม และได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน กิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงสร้างความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้พร้อมเข้าสู่สังคมโลก
นอกจากการเรียนในห้องเรียน เรายังเน้นการฝึกปฏิบัติจริง ผ่านโครงการฝึกงาน และกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะ อาชีพ ให้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ